ต้องลึกเลยไม้พี่ปอ ต้องลึกเลย ต้องลึกว่าไง
ไม่บอกบางกัน
อ๋อ ท้องเต้นนะ อ๋อ
แล้วก้าวรถจะเปล่า
รองไหม
ครับขึ้นเลย ว่า
ถ้าหลากก้าวนี้มันลุดเลย
อะไรลงไป
เออ อะไรรองอะไร
เดี๋ยวอะไรลงที่จะบอกอะไร
ครับผมกับ งานว่างต่องานว่างคอซลอต่อคอซลอก็คือคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับผม เป็นงานระบายน้ำภายในโครงการนะครับผม คือก่อนออก คือก่อนจะนำน้ำ ทิ้งออกสู่สาธารณะปะนั้น เราก็ต้องมีบ่อพักมี ท่อระบายน้ำภายในโครงการของเรากันนะครับผม โครงการนี้คือใช้ท่อขนาด40นะครับผมท่อคอสร40เป็น ท่อระบายน้ำ ภายในโครงการ ก็มีบ่อปักสำเร็จกันนะผมปาไปเลยนะครับผม นี่ลักษณะของท่อกสล ที่เราจะใช้กันนะครับผม40คูณ1เมตรตามมาตรฐาน ความยาว อย่างผม ก็วิธีขั้นตอนการทำงานก็คือ การเราต้องใต้โบระดับ5ระดับนะครับมั่งอิงเราจ่ายกาสลบ อยู่ที่200ต่อ1 200ต่อ1เซนครับสลบ1ต่อ200แล้ววันนั้นครับ2เมตรต่อ1เซน ความยาวทั้งหมดของเรา40เมตรครับ40เมตรก็กาสลบอยู่ที่20เซนนะครับผมนู่นนะครับมันจะมาจาก อาคารนู่นนะครับปืด ถึงจะออกไปด้านนู้นนะครับผมที่โรงงาน ถึงแล้วก็ไปทูท่าท่านาตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวผมไปเลยกันนะครับผม ไป กาวิธีขั้นตอนการทำงานเราต้องใต้ระดับนะครับ นะเราต้องอิงมาจากปืน เรือบ่อผักเดิมมา เราจากตัวอาคาร ที่เราจะนำน้ำ ออกสาธารณะนี่คือมันจะเป็นที่สูงที่เขากำลังว่างจังว่างเครื่องจักรว่างตัวนี้ก็เป็น กาที่ต่ำ นะครับหมายนี้ เดี๋ยวไปเล่วิธี การยกและการติดตั้งท่อกสลกันนะครับผม นะครับ เครื่องจักรวันนี้เรากระจาย แมคโคร PC รุ่น RXR02 ของคูปต้านะครับผมในการยกว่างและก็มีอุปกรณ์ในการเสือคือเขาเรียกว่าปอปลา ปอปลาคือตัวสำหรับไว้ที่ต่อ นะครับผม ปอปลานะครับ ก็เป็นแฟตเป็นตัวหน้า จะมีโซ่ โอบากิม อันนั้นก็เขานำเป็นปอปลาตัวปอปลาแล้วมั้ง อันนี้เป็นบ่อผัก เป็นบ่อปักสำเร็จคอซอรอเหมือนกันนะผมนะนั่นจะเป็นนวดนั่น คือวายต่อ ระดับ ตัวนี้สามารถลงวางได้ลึกได้ นะครับผมคอซอรอตัวนี้ แล้วก็มาต่อ เพื่อ ยกระดับความสูงเพื่อให้ได้ ฟินิชชิ่งก็คือเรียกว่า ระดับดินก็ได้หรือว่าระดับถนนก็ได้ระดับพื้นไปในโครงการก็ได้นะครับผม ที่เราต่อปากมา บอยจะลึกลงไปตามกาสโลป กล้อง พื้นที่การไล่กล้องน้ำครับ นะครับ บ่อปักสำเร็จ ตั้งมีสองทาง เราที่ติดตั้งมาถึงสองทางนะครับผม นะ ตามไปเลยกันวางกันเลยนะครับผม ปั๊บ นั่นคือใจโป้งใจเครื่องจักร กดก้าวไปครับวาง แรงว่า ต่อจนขึ้นบ้า เล่นนี่ก็โยดัน ด้านที่เราจะต่อไปเลยครับ ปลายเดือยปลายตัวโคตร จะโย ฟัง ในการเกี่ยว เดี๋ยวเราจะช่วยเกี่ยว อะไรแต่ปลาเกี่ยวมัน ปั๊บ ไม่ต้องช่วยเลย อยู่ขึ้นอยู่ฝีมือแล้ว อยู่ที่ฝีมือแล้วฝีมือคนกับผม ยินดีเดี๋ยวไม่รู้ได้เกี่ยววันนี้ไหม มือไม่มีโอกาสก็เดี๋ยว ลองเกี่ยวปอปลากันเลยนะครับผม แต่ปอปลาตัวนี้เรายืมก็มา ปั๊บ ตามไปเลยกันเลย ครับ จับปลายด้วยตัวโพ เสียบเข้าไป ปึ๊บ พี่ป้อรองเอาตาด้วยรองตาด้วย นะ รองตะกี้เดี๋ยว ไอ้แกดันไว้ เดี๋ยวอีก แต่กดแต่งที่ตรงนี้ ที่ตำกระรองมา เราจะจ่ายใหม่ตะกี้ เดี๋ยวแป๊บนึงครับขออยากแป๊บนึง เราไปหาอะไรจับ สั้นเลย ตอนนี้นี่อะไรเนี่ย ใส่ในตัวเราไว้ยกว่าแตง เดี๋ยวก็ต่อทางนี้เราจะเก้าด้วยปูนทรายนะครับผม เนี่ยคือนวดนั้นไว้แตงทีหลังครับ ยกให้ตรงก่อนยกให้ตรง
เดี๋ยว
นะ
ได้ลงได้
พี่ปอลองตะกี้ตัวเดียว มาแตงก็ได้
เดี๋ยว
เดี๋ยวค่อยแตงกับคนเนาะ ต้องใจคนช่วยมั่ง ขนาดนี้ยัง ไม่เตื้อยังไม่นักอะไรครับ เด็กไป คนระดับไตมาแล้ว ต้องเล่ไล่ให้เขาอิน การเราว่างอยู่10ถอนต่อ1บ่อปักนะครับผม ไม่งัดไปหน้าพี่ปอ พี่ปอ มา พี่ปอป้าเป็นดิ ปักลงไปเลยปักลงไปเลย นะครับผม ก็มีอะไรตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและก็ subscribe กันเยอะๆนะครับผมมีโอกาสก็เดี๋ยวปล่อยพบกันใหม่กับเรา เดี๋ยวผมจะถ่ายรูป แล้วก็ งานที่แล้วเสร็จกันแล้วนะครับผมตอนกลบดิน ขั้นตอนต่อไปนะครับผมวันนี้เราก็กลับลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับผม